ผ่านไป2 เดือนการแข่งขันทำอาหารลงทัณฑ์รอบแรกก็มาถึงสถานที่แข่งขันก็คือใต้ดินลึกลับนอกชานเมืองที่เดิมกับที่ปินเคยพาลูกปัดมางานแถลงข่าวเมื่อตอนนั้น แต่วันนี้บรรยากาศก็เข้าขั้นเงียบเพราะมีแค่ผู้เข้าแข่งขันที่มารวมตัวเพื่อรอเวลาเข้าแข่งขัน
เฝ้าของตรงนี้ก่อนนะ เขาให้คนที่เข้าแข่งขันไปรวมตัวกันในห้องลับก่อน ตื่นเต้นเหรอ
นิดหน่อยค่ะคุณปิน ก็ฉันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยนี่คะ ว่าอยู่ๆจะได้มาแข่งทำอาหารแบบเนี้ย โอ้ยตื่นเต้นชะมัดเลยอะรู้งี้เมื่อวานไปไหว้ศาลพระภูมิก่อนมาก็ดี แต่เอาเหอะ สู้ๆนะตัวเรา เราจะทำให้คุณปินผิดหวังไม่ได้ เนี่ยเหรอพนักงานของร้านขนมมูนสวีทถ้าทางโลกๆแบบนี้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นั่นนะสิเจสซี่ ดูแค่แวบเดียวก็รู้เลยว่า เป็นมือใหม่หัดลงสนาม
ขณะที่ลูกปัดยังคงทำตัวไม่ถูกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันนั่นเองเธอก็ต้องทำหน้างงเมื่อมีคนที่เธอไม่คุ้นหน้าสองคนเข้ามาทักซึ่งถ้าหากว่าเธอคาดเดาไม่ผิดคู่หลักที่ชื่อโอบกับเจสซี่น่าจะเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรอบคัดเลือกเหมือนกัน แถมดูเหมือนจะเป็นคู่ผีเน่ากับลงผูซะด้วยเพราะมาดูดีซะเปล่าแต่คำพูดในการกระทำไม่มีมารยาทเลย ทีแรกลูกปัดเองก็อยากจะเอาวัตถุดิบที่เตรียมมาโต้ตอบคู่รักคู่นี้ด้วยซ้ำแต่ก็ต้องนึกถึงหน้าของปินเอาไว้จึงตั้งใจจะเลี่ยงออกไปตอนนั้นกลับมีเด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักคนหนึ่งเดินตรงมาทำน้ำหกใส่เจสซี่ซึ่งคนที่เดินผ่านไปส่วนใหญ่คิดว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ลูกปัดเป็นคนเดียวที่พอมองออกผ่านแววตาซนๆของเด็กหนุ่มคนนั้นว่าจงใจมาทำน้ำหกใส่เจสซี่
นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีชุดของคุณน่ะ มันสะดุดลูกตาผมมากเลย จนเผลอทำน้ำในมือหกใส่เลย
นี่เธอจะหาเรื่องกันหรือไงยะ คิดว่าตัวเองเป็นใครจะมาหาเรื่องฉันอะ
แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองน่ะเป็นใครกัน รู้จักพี่สาวคนนี้งั้นเหรอ ถึงได้ไปหาเรื่องเขา ไม่มีใครโอเคหรอกนะ เพราะถูกใครก็ไม่รู้ทักทายแบบไม่มีมารยาทแบบนี้
บรรยากาศการแข่งขันทำอาหารลงทัณฑ์ไม่ต่างอะไรกับรูปแบบการแข่งขันทำอาหารปกติของโลกด้านบนมาโดยแบ่งการแข่งออกเป็น3รอบคือรอบคัดเลือกดูเชิงในวันนี้รอบ semi-final และรอบชิงชนะเลิศส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เข้าแข่งขันที่คุ้นหน้าคุ้นตากรรมการก็เวียนเปลี่ยนอยู่ไม่กี่คนยกเว้นแค่ปีนี้ที่พิมโรสมาทำหน้าที่เป็นกรรมการแทนเดฟที่ตอนนี้ติดภารกิจสำคัญอยู่มิติคู่ขนานอื่น ในฐานะที่เป็นเพียงผู้ช่วยของผู้เข้าแข่งขันลูกปัดจึงมีหน้าที่คอยทำตามที่ปินคอยบอกเพราะเป็นหนึ่งในแบบทดสอบจากการแข่งขันในด้านของการทำงานของพนักงานเป็นคะแนนเสริมด้วยลูกปัดจึงเกรงและตื่นเต้นจนเผลอทำส่วนผสมหลักจากฟาร์มโลกันบางส่วนหกพื้นเล็กน้อย
ฉันขอโทษจริงๆนะคะคุณปิน พอมาได้ลงสนามจริง มือไม้มันสั่นไปหมดเลยอะค่ะ
ระวังหน่อย อย่าลืมว่าถ้าสัดส่วนไม่ตรง ขนมจะออกมาไม่สมบูรณ์แบบได้นะ
ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว กรุณาเสิร์ฟอาหารต่อหน้าคณะกรรมการค่ะ
เมื่อสัญญาณเตือนจากคณะกรรมการดังขึ้นอาหารลงทัณฑ์จากผู้เข้าแข่งขันก็ถูกจัดจนเสร็จอาหารลงทัณฑ์ทั้งประเภทคาวและหวานจากหลายร้านจากหลายโลกคู่ขนานล้วนมีทั้งหน้าตาและวิธีการใช้ที่แตกต่างกันออกไป ส่วนปินเป็นคนสุดท้ายที่นำอาหารลงทัณฑ์จัดแต่งให้กรรมการชมอาหารลงทัณฑ์ที่เป็นขนมหวานชุดใหม่จากร้านขนมหวานมูนสวีทแม้ว่าส่วนผสมหลักอย่างนมวัวจากในฟาร์มโลกันจะขาดไปเกือบครึ่งแต่สุดท้ายปินก็สามารถพลิกแพลงนำวัตถุดิบสำรองที่คิดค้นมาใช้แทนจนออกมาเป็นซอฟต์เสิร์ฟพิศวงที่ถูกจัดตกแต่งออกมาอย่างสวยงามได้ ส่วนการทดสอบหลังจากนี้คือการนำอาหารไปยังห้องห้องหนึ่งที่ใช้กักขังเหยื่อที่ถูกจับมาทดลองและเหยื่อแต่ละคนเป็นนักโทษที่เคยไปสร้างความเดือดร้อนคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นทำตัวกลางหรือเป็นเกรียนป่วนเมืองสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นๆเกณฑ์หลักๆจะเน้นถึงวิธีการใช้ที่ไม่ซับซ้อนและหน้าตาที่สามารถดึงดูดให้เหยื่อสามารถทานได้โดยไม่รู้สึกว่าเป็นอาหารรสชาติที่แปลกประหลาดแต่ในขณะเดียวกันโทษของมันจะต้องเด็ดสอดคล้องกับนิสัยใจคอของเหยื่อที่ผู้เข้าแข่งขันได้มีโอกาสวิเคราะห์ก่อนหน้าในห้องที่ลูกปัดเห็นปินเดินเข้าไปรวมตัวก่อนแข่งในตอนแรกนั่นเอง หลังการแข่งขันรอบแรกจบลงจะต้องรอผลประกาศนานถึงอาทิตย์2อาทิตย์รวมถึงคอมเมนต์จากทางกรรมการร้านขนมมูสวีทก็ได้กลับมาเปิดทำการเหมือนเดิม ระหว่างนี้ที่ร้านจะมีแค่ลูกปัดที่ดูหน้าร้านไปพลางๆส่วนปินต้องเข้าไปนอนหลับเพื่อเป็นการพักฟื้นพลังที่สูญเสียไปมากจากการแข่งขัน
มันก็สบายใจไปเปราะนึงอะค่ะ โอ้ยแต่ไม่น่าเลยอะเกือบทำคุณปินเสียเรื่องแล้วไง
เมียว แต่ขณะที่ลูกปัดยังเครียดไม่หายเพราะมีหลายเรื่องในหัวให้คิดและกำลังจะลุกขึ้นไปหยิบน้ำหวานที่เก็บไว้ในตู้เย็นดื่มนั่นเอง เธอก็ยังเปิดเจอทาร์ตลำไยจิ๋วขนาดกำลังน่ารักวางไว้ด้วยกันและมีโพสต์อิทแปะเอาไว้อีกว่าให้ทานคู่กับน้ำผลไม้คั้นสดที่ปินเป็นคนลงมือทำให้เอง
เอ้ยคุณเป็นน่ารักอ่ะ ขนาดก่อนพักยังทำขนมให้อีก ทำไมพักนี้ชอบทำให้เราเขินอยู่เรื่อยเลยนะ
เช่มันไส้ชะมัดเลยเจ้ามนุษย์ปิน อย่าให้เราคืนล่าเป็นคนหล่อเท่ได้กันแล้วกันนะ
หลายวันต่อมาขณะที่ต้องรอปินมาเข้าร้านช่วงสายลูกปัดที่นอนพักหลังร้านเพื่อรอเวลาเปิดร้าน ก็เห็นเจ้าแมวจอมขี้เกียจอย่างเค้กส้มลุกออกไปทั้งที่เวลานี้มันจะไม่ยอมตื่นง่ายๆเมื่อลูกปัดเดินตามออกไปก็เจอกับเงาของเด็กหนุ่มกำลังเล่นกับเจ้าเค้กส้มอยู่
เอ๊ะ นั่นน้องเค้กส้มเล่นอยู่กับใครอะน่าแปลกจัง นอกจากเราแล้ว ปกติเค้กส้มไม่เคยยอมให้ใครอุ้มเลยนี่นา ขนาดคุณปินยังเคย <laughs> โดนฝากรอยข่วนมาแล้วอะ
สวัสดีจ้า นี่ฉันมาเช้าไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าร้านยังไม่ถึงเวลาเปิดไว้จะมาใหม่ทีหลังก็ได้นะ
ตอนนั้นเองลูกปัดก็รู้สึกคุ้นเสียงของผู้หญิงที่เรียกเธอจากด้านหลังเป็นพริมโรสหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินที่นัดปินล่วงหน้าไว้เรียบร้อยเพื่อนัดคุยธุระสำคัญเป็นเวลาเดียวกับตอนที่ลูกปัดเห็นรถปินเข้ามาจอดหลังร้านเหมือนทุกทีพอดีลูกปัดถึงได้ยอมให้พริมโรสเข้ามาในร้านก่อนเวลาได้
กาแฟค่ะคุณปิน คุณพริมโรส
ขอบคุณค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องผลการตัดสิน ร้านขนมหวานมูนสวีทผ่านรอบคัดเลือกค่ะ แต่ว่ากรรมการฝากมาติติงถึงคอนเซปต์การลงทัณฑ์ที่ยังอ่อนไปนิดหน่อย
ครับ ผมเข้าใจ เพราะผมเองก็รู้สึกว่ามันควรจะมีลูกเล่นอะไรได้มากกว่านี้
ตามนั้นล่ะค่ะ แล้วก็มีเพิ่มเติมมาว่า ในฐานะที่ร้านของคุณเคยชนะเลิศมาแล้ว เขายังคาดหวังว่าจะได้เห็นหน้าตาของขนมที่แปลกใหม่มากขึ้นด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ คุณพิมโรส แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คุณพิมโรสอยากจะให้คุยด้วยเนี่ย คือเรื่องอะไรเหรอครับ มาแล้วฮะพี่พิมโรส พอดีน้องแมวน่ารักมากเลย ก็เลยแวะไปเล่นด้วยหน่อย เป็นแมวของร้านนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ น้องเป็นแมวของร้านชื่อว่าเค้กส้ม เอ๊ะ น้องคนนี้ที่เจอที่ในงานไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ขอบคุณที่เราช่วยพี่เลยอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกฮะ ผมยินดีจะช่วยนะ ผมเกลียดมากเลยล่ะ ไอ้คนที่หาเรื่องคนอื่นไปทั่วแบบนี้เนี่ย
เคยเจอกันแล้วเหรอ ดีเลย จะได้แนะนำให้รู้จักนะคะ นี่ฟองเบียร์น้องชายของฉันเองค่ะ
และพิมโรสก็เล่าว่าฟองเบียร์ยังเป็นนักศึกษาที่เรียนทำอาหารที่ฝรั่งเศสโดยตรงแต่เพราะช่วงนี้มหาวิทยาลัยปิดเทอม เธอจึงให้ฟองเบียร์มาลองฝึกงานหาประสบการณ์โดยมีความสามารถในการทำอาหารคาวเป็นพิเศษแต่อยากเพิ่ม skill การทำขนมหวาน รวมถึงการหาประสบการณ์ทำอาหารลงทัณฑ์ด้วยซึ่งพิมโรสก็มองว่าทั้งปินกับลูกปัดน่าจะเป็นครูที่ดีของน้องชายเธอได้ แม้ตอนแรกปินจะไม่ค่อยอยากรับพนักงานใหม่มาเพิ่มเท่าไหร่แต่อีกใจเขาก็เป็นห่วงลูกปัดแม้จะไม่เคยพูดออกมาตรงๆแต่ปินก็ยอมรับแล้วว่าลูกปัดในตอนนี้มีฝีมือที่ใกล้เคียงพอๆกับเขามากทุกทีเขาจึงไม่อยากถ่ายทอดวิชาทำขนมหวานลงทัณฑ์ให้ใครอีกนอกจากลูกปัดคนเดียว
ฮะนี่ซอฟต์เสิร์ฟที่ทำให้คุณปินกับพี่ลูกปัดเข้ารอบสินะฮะ ก่อนจะสอนนายทำขนมลงทัณฑ์ขอ test การตกแต่งขั้นเบื้องต้นก่อนเริ่มจากขนมธรรมดานี่แหละ
แล้วปินก็ให้ลูกปัดพาฟองเบียร์ไปเลือกวัตถุดิบในส่วนที่เอาไว้ทำขนมหวานธรรมดาทั่วไปแต่แล้วเด็กหนุ่มก็ต้องทำให้ทั้งปินกับลูกปัดอึ้งเพราะแทนที่จะเลือกท็อปปิ้งเป็นไอศครีมหรือขนมชิ้นเล็กอย่างบราวนี่ฟองเบียร์กลับเลือกที่จะเอาไข่กุ้งที่ซื้อมากินรอพิมโรสโปะลงไปบนซอฟต์เสิร์ฟ
เอ๊ะ ไข่กุ้งอย่างนั้นเหรอฟองเบียร์
ก็น่าสนใจดีนะจะว่าไปแล้วร้านของเราน่ะไม่มีเมนูแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน
กลับกลายเป็นว่าเมนูขนมที่เกิดจากความไม่ตั้งใจของฟองเบียร์กลับทำให้ปินรู้สึกถูกอกถูกใจและเกิดเป็นไอเดียใหม่ขึ้นมา ในคืนนั้นเองทั้งปินทั้งลูกปัดและว่าที่พนักงานน้องใหม่อย่างฟองเบียร์ก็ได้ช่วยกันลองปรับสูตรซอฟต์เสิร์ฟใหม่ในเวอร์ชั่นของขนมหวานลงทัณฑ์ โดยปินยังนำไข่กุ้งหมักดองเข้ากับพิษของสัตว์ทะเลน้ำลึกรวมถึงพิษของงูคางคกและแมงป่องจนในที่สุดก็ได้ท็อปปิ้งสุดพิศวงเข้าคู่กับซอฟต์เสิร์ฟ เขาจึงลองให้ลูกปัดคัดเลือกรายชื่อลูกค้าผู้โชคดีคนพิเศษที่มีคุณสมบัติคู่ควรกับการทดลองขนมหวานลงทัณฑ์และส่งบัตรเชิญ VIP ไปให้ลูกปัดยิ่งรู้สึกตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งใหม่ในครั้งนี้เธอได้เลือกลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งที่มีเบื้องหน้าดูไม่มีพิษมีภัยอะไรแต่ลับหลังกลับร้ายกาจและชอบทำร้ายคนใกล้ตัวทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือเกรียนคีย์บอร์ดทำให้คนชอบทะเลาะกัน
เมนูพิเศษสำหรับคุณลูกค้าค่ะ เป็นเมนูใหม่ล่าสุด
ผลลัพธ์เป็นไปตามที่ต้องการ ลูกค้าผู้โชคดีคนนั้นได้ลิ้มลองซอฟต์เสิร์ฟเข้าไป ไข่กุ้งที่ทำจากสารพัดพิษของสัตว์ทะเลน้ำลึกก็ค่อยๆแตกโผล่เหมือนกับฟองน้ำกลายเป็นตัวปีศาจเล็กจิ๋วกรูกัดกินฟันหมดทั้งปาก เท่านั้นยังไม่พอปีศาจจิ๋วเหล่านั้นยังออกลูกออกหลานเป็นไข่ทะลักออกมาทางปากอีกหลายฟอง และลงมือกัดกินตามเล็บและตามของเสียที่อยู่ภายในร่างกายตามจำนวนครั้งที่ตัวเองเป็นสาเหตุทำให้คนทะเลาะกัน
นะคะคุณปิน รับน้องฟองเบียร์เป็นพนักงานอีกคนเถอะนะ น้องฟองเบียร์น่ะทั้งขยันแล้วก็น่ารักด้วย
ถ้าฉันรับฟองเบียร์แล้วก็ลดเงินเดือนเธอ เธอจะพูดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
เอ้ยคุณปินนะอย่าแกล้งฉันแบบนี้สิคะ ไม่น่ารักเลย
<laughs> ล้อเล่นนะ เอาเป็นว่าฉันให้เธอเป็นพี่เลี้ยงของฟองเบียร์แล้วก็เพิ่มโบนัสให้ด้วย เธอจะตกลงไหม
ตกลงค่ะ ตกลง คุณปินใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะ ฟองเบียร์ลูกค้าโต๊ะหน้าร้านขอซอฟต์เสิร์ฟไข่กุ้งสูตรของเราที่หนึ่งนะ
ได้เลยฮะ พี่ลูกปัดลองชิมซอฟต์เสิร์ฟถ้วยนี้หน่อยสิ ผมลองปรับรสชาติด้วยนะ ด้วยการใส่ของคาวลงไปนิดหน่อย
โอ้โห รสชาติดีใช้ได้เลยนะฟองเบียร์ คุณปินก็ลองชิมดูสิคะ
ตั้งแต่วันนั้นร้านขนมหวานมูนสวีทก็ได้มีสมาชิกใหม่อย่างฟองเบียร์มาเป็นพนักงานคนใหม่อีกคน ซึ่งปินเองแม้จะไม่ได้คอมเมนต์ออกมาตรงๆหรือประเมินอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านั้นแต่เขาก็รู้สึกว่าฟองเบียร์ก็น่าจะเป็นเด็กหนุ่มอีกคนที่รอเจียระไนขัดเกลาให้มีพรสวรรค์ตามลูกปัดได้ไม่ยากอย่างแน่นอน